โอเคครับ สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงแคป หนึ่งจุดเก้า X Series โคตรเท่เลยครับ เมื่อวานนี้ไลฟ์สดไปบอกเลยว่าหล่อสุดๆ ใส่ จี ที อาร์ นะครับ โหลดสเต็ปหน้า สอง หลัง สาม รถของคุณเพ่งครับ วันนี้เดินทางมารับรถกับเราแล้ว เอฟ ซี ของเราท่านนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าติดตามกับเรามาเนี่ยถึง สาม ปีก่อนที่พี่เขาจะไปทำงานญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาซื้อรถกับเรา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับบอกเลยว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นทุกตัวในรถไม่ต้องสาธิตและอธิบายการใช้รถเลยเพราะพี่เขาดูผมมาหมดแล้ว
ครับ
ขอบคุณมาก สาม ปีที่ติดตามเรามานะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ออกรถกับผมออกยากไหม
ออกง่ายครับผม
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ
ของพี่ประกอบอาชีพอะไรครับทำไมถึงออกได้ง่ายขนาดนี้พี่
พนักงานโรงงานครับ
อ่าพนักงานโรงงานก็ออกรถกับเราได้ง่าย ออกรถได้จริง ถึงแม้ว่าบัตรทะเบียนบ้านจะอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ครับ
ของพี่เขาอยู่จังหวัดตากเลยนะก็สามารถออกรถกับเราได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เชียร์ผมนิดนึงแล้วกันครับพี่
ครับผม
เขา
ฝากฝากเชียร์พี่วิวัฒน์ ISUZU ด้วยนะครับผม
โอเคใครสนใจรถ ISUZU มาเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แต่งหล่อแต่งเท่แล้วสวยไหมพี่ วันนี้เจอตัวจริง
สวยมากครับ ถูกใจมากเลยครับ
ร้อยคะแนนให้กี่คะแนนพี่
ให้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฝุ่นมันลงครับ พอดีโชว์รูมกำลังสร้างครับพี่กำลังปรับปรุงใหม่
ครับ
โอเค ขอบคุณครับร่ำรวยเฮงเดินทางปลอดภัย คิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่บ๊ายบายครับผม อ่ะ ใครสนใจนะต้องรีบโทรทักไลน์ inbox มาแล้ว วัด ISUZU ตัวจริงจัดให้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ ส่งรถให้กับคุณเพ่งก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย